สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองมีนาสองห้าหกแปดนะครับ เวลาตีสอง ตีสองยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็พบเจอการตั้งด่านนะครับ แต่ว่าเผอิญว่าเกิดข้อสงสัยตรงที่ป้ายชื่อผู้ควบคุมด่านเนี่ย ผมมองไม่เห็นนะ ว่าทำไมถึงไม่มีป้ายชื่อผู้ควบคุมนะครับ ก็เลยเดินมาดูนะ ตรงนี้เป็นจุดไฟส่องสว่างนะครับเพียงพอนะครับตรวจ ค้น ได้ดีนะครับ อันนี้ชื่นชมนะครับก็ ดีกว่าไปตรวจค้นตามกันตามที่มืดๆนะ ตอนนี้นะครับเกิดข้อสงสัยคือ ป้ายชื่อผู้ควบคุมไปไหนเอ่ย เนี่ย แต่ ซี ซี ที วี มีครบนะครับ เนี่ยฮะป้ายชื่อผู้ควบผู้ควบคุม เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากทราบว่ามันมีเหตุอะไรนะฮะ ที่ถึง ไม่สามารถให้มีไม่ติดป้ายชื่อผู้ควบคุมนี่นะฮะทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า อ่า ซี ซี ที วี ติดหมดนะครับสี่ตัวอันนี้ชื่นชมนะครับ จุดตรวจค้นไฟส่องสว่างเพียงพอเนอะ อ่านะฮะ นี่อ่ะเขตปฏิบัติหน้าที่ สวัสดีครับรบกวนสอบถามหน่อยครับ สวัสดีครับอันนี้น่าท่านน่าจะย้ายมาใหม่นะท่านศักดานะครับ
ครับว่าไง
เผอิญทำไมป้ายชื่อผู้ควบคุมไม่มีอะครับ
น่าจะ เอ่อลืมติด
ผมว่าท่านท่านท่านน่าจะย้ายมาใหม่แหละเพราะผมไม่เคยเจอท่านแต่ว่าคือจริงๆเลยผมอยากให้มีป้ายชื่อผู้ควบคุม
ใช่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  อ่า
ให้มันถูกต้องเพราะว่า
มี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 ครับตอนตอนตอนนี้ตอนนี้กำกำลังอยู่ระหว่างอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่
มันสร้างความจะได้สร้างความสบายใจ อ่ายังไงถ้าไอ้นี่อันนี้อันนี้ขอในฐานะประชาชนนะครับ
ครับครับ
ก็คือถ้าเป็นไปได้อะครับใช้เมจิกเขียนไปก่อนก็ได้ครับอันนี้ไม่ติดเพราะว่า
ได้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 ครับ
มันก็สอนอทองหล่อเนะมันเป็นด่านตัวอย่างฮะ
ครับ ได้ครับ
ฮะเพราะว่าอย่างวันนี้ก็คือผมชื่นชมตรงที่ไม่ได้สร้างไม่ได้ทำให้รถติด
ครับ
เพราะว่าบางครั้งการตั้งด่านเนี่ยบางทีรถมันติดเป็นกิโลเลย
ครับ
แล้วมันเป็นเวลาที่คนทุกคนก็อยากกลับบ้านนะฮะ
ครับ
ฮะอันนี้ยังไงก็ยินดีครับเพราะว่า
ได้ได้ครับ
เออผมผมรบกวนนิดนึงสิเผอิญว่าผมเคยมีปัญหา กับสอนอนี้แหละ
ครับ
อ่าตอนนั้นเป็นท่านกฤษดานะก็คือตรงเนี้ยจุดที่บอกว่าเขตปฏิบัติหน้าที่เนี่ยท่าน ตรงเนี้ยท่านตั้งขอบเขตไว้ยังไงอะครับเพราะว่าเผอิญว่าผมเห็นป้ายเนี่ย อ่าตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี
ก็ตั้ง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 แต่ตั้งแต่นี่เป็นต้นไปครับก็ถือว่าเป็นช่วง่ปฏิบัติหน้าที่
อา อ่าจริงๆเลยเดี๋ยวมันผมไม่อยากให้มีปัญหานะอันนี้ขออนุญาต
เดี๋ยวเราคุยกันคุยกันตรงนี้ก็ได้ครับ
อ่าขออนุญาตแนะนำนะครับเพราะว่ามันเคยมีปัญหาคือผมไปยืนตรงป้ายเนี่ยมายืนตรงเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็นเขตปฏิบัติหน้าที่ทั้งที่เขาไม่ได้มีป้ายแล้วแล้วก็คือพอผมไปยืนตรงไหนเขาก็จะลากป้ายนั้นอะ ไปใกล้ๆผมก็เลยอยากไม่อยากให้มีปัญหามีประเด็นตรงนี้อีกก็คือยังไงถ้าท่านจะตรวจค้นนะครับ อ่ารบกวนยังไงสักแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้พี่
ครับ
เพื่อที่จะให้ประชาชนนะฮะเขาใช้ สัญจรได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดประเด็นพอประชาชนไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวบอกว่า เป็นเขตปฏิบัติหน้าที่อีกแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็น มีหาว่าประชาชนไหมนี่ทั้งๆที่เวลาผมอ่ะผมจะแวะบ่อยอ่ะบอกเลยแต่ถ้าในกรณีที่ไม่มี อะไรที่มันผิดสังเกตนะนะ
ครับ
อ่าเป็นไปตามระเบียบผมก็จะไม่นี่หรือว่าถ้าไม่ได้ทำให้รถติด จนแบบเกิดมลพิษผมก็จะไม่ได้อันนี้
กรณีรถรถรถถ้ามันติดมากๆเนี่ยเราก็จะปล่อยโฟลสองสองช่องนะครับกรณีที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันมันมันยังติดมันหนาแน่นถึงถึงตรงนู้นอะไรเงี้ยเราก็จะปล่อย
ครับ ครับอันนี้เข้าใจครับ ครับครับ ครับ อ่าครับครับ ครับ
ปล่อยปล่อยรถให้โฟล
อ่า อ่า
จากนั้นเราก็จะจะคัดกรองเรียกเรียกตรวจ
ครับครับ ครับอ่าอ่าอันนั้นเข้าใจครับเพราะว่าป้องกันอาชญากรรมแล้วอะไรหลายๆอย่างด้วยเพียงแต่ว่าเผอิญว่ามันเคยมีกรณี
ใช่ ครับ
ก็คือตั้งอยู่ปากซอยสิบแปดแล้วรถติดยันสุขุมวิทยี่สิบสอง
อ๋อ
ยี่สิบสี่แล้วพอผมลงไปทักท้วงก็มีการบอกว่าหาว่าผมมาขัดขัดขวางทั้งๆที่เหมือนว่าผมยืนตรงเนี้ยเขาก็ตรวจค้นไปอะไรไปแต่เผอิญว่าเคสกรณีนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
อ่ากล้อง ซี ซี ที วี อ่ะ เขาไม่เสียบปลั๊ก
ครับ
ใช้งานไม่ได้เลยอ่าผมก็ทักท้วงแต่ว่าเอิญว่าตัวตัวท่านสารวัตรกฤษดาท่านโอเคนะครับแต่ว่า
ครับ
เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าท่านกฤษดาย้ายไปหรือยังแล้วท่านมาอยู่แทนท่านท่านกฤษดาหรือเปล่า
ครับ
เราก็คือก็เลยไม่อยากให้เกิดประเด็นลักษณะนั้นอีก เพราะว่าไม่รู้ว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นชุดเดียวชุดนั้นไหม
ครับ
อ่าฮะยังไงผมก็ฝากนิดนึงครับเพราะว่าอยากให้ ประชาชนยังสามารถสัญจรได้นะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมีประเด็นพอประชาชนเดินไปยืนดูหรืออะไรยังไงเดี๋ยวบอกว่าหาว่าเข้ามาปฏิบัติขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ได้ครับได้ ครับครับ
ยังไงก็รบกวนนิดนึงครับเพราะว่าผมก็เป็นประชาชนนะผมจริงๆครับผม
ครับครับได้ครับ
รักพื้นที่นี้มากด้วยอ่า
ได้ได้ได้
ยังไงรบกวนนิดนึง
อันนี้ชื่อพี่ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อบรรณพัฒน์ครับตรวจสอบบัตรได้ครับผมยินดีให้ตรวจสอบครับแต่ว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะก็ตามระเบียบเนาะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ด่านตัวอย่างอะครับของสน.ทองหล่อ อ่าผมได้มาดูเป็นใน การตั้งด่านตัวอย่าง ครับดีครับเช็คประวัติได้ครับเพราะว่าผมไม่มีประวัติอาชญากรรมเพราะมีหลายคนเข้าไปเช็คแล้ว ถ้ามีเขาคงจับแล้วแหละ <laughs> ยัง
แล้วพี่มาจากไหนครับเนี่ยพักอยู่ไหนครับ
ฮะ อ่าพักอยู่อ่อนนุชครับแถวแถวอ่อนนุช ฮะ
อ๋อ ครับครับ
ครับยังไงก็รบกวนฝากนิดนึงครับเพราะว่าการตั้งเขตปฏิบัติหน้าที่อ่ะผมอยากให้มันชัดเจน
ครับ
จะได้ไม่ต้องมีประเด็นกันว่า
ได้ครับได้
เดี๋ยวตรงไหน เดี๋ยวบอกว่าตรงนี้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งที่คือผมเห็นป้ายอยู่ตรงนู้นผมก็มายืนตรงเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวมาบอกว่าตรงนี้ยังเป็นอยู่เราไม่อยากให้มีประเด็นตรงนั้นอีกกันอีกนะ เพราะว่ามันก็เสียกับภาพลักษณ์ด้วยแหละนะครับโอเคครับอย่างนั้นผมไม่รบกวนท่านกฤษดาแล้วครับ
ครับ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 
เฮ้ยท่านศักดาเนี่ยโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
จ้ะครับผม นะฮะ ก็ท่านพร้อมรับฟังนะครับ อ่า ก็ยังไงก็ ขอบคุณครับที่พร้อมรับฟังประชาชนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ